สวัสดีค่ะ มีคำถามมาหาครูเขาว่าครูหนูอายุเยอะแล้วอะหางานลำบากเหลือเกิน ครูจะบอกคุณว่าคุณอย่าหยุดโอกาสของคุณ อย่าหยุดการเติบโตของคุณ เพราะข้อจำกัดของคนอื่น ครูมีเคสนี้เล่าให้ฟัง สมัยตอนที่ครูทำงานบริษัทญี่ปุ่น ครูก็ลาออกใช่ไหม แล้วมันจะมีคนมาแทนครู แล้วเขาก็เปิดรับสมัคร เขารับที่อายุไม่เกิน 25 แต่มีอยู่คนนึงอายุ 29 เข้ามาสมัคร ทางฝ่าย HR เขาก็สัมภาษณ์ไปหลายคน เขาถูกใจคนอายุ 29 เขาก็รับคนอายุ 29 เนี่ยเข้ามาทำงาน คุณเห็นอะไรไหม ข้อจำกัดของคนอื่น มันทำอะไรความฝันคุณไม่ได้ มันทำอะไรโอกาสคุณไม่ได้ ถ้าคุณต้องการมัน อย่างเคสเนี้ย ผู้หญิงคนนั้นเขาอยากได้งานนี้ เขาอยากทำงานนี้ มันอยู่ใกล้บ้าน แล้วก็เป็นงานที่เขาอยากทำ แล้วเขาก็มาสมัคร เขาเห็นข้อจำกัดแล้วแหละว่าโอเครับ 25 แต่ทำไมอ่ะฉัน 29 ฉันก็จะยื่นไปดู คือมันก็ไม่เสียหลายใช่ปะที่คุณยื่นไป ก็ถ้าเขาไม่เรียกก็ไม่เป็นไร ถือว่าฉันเปิดโอกาสให้ตัวเองแล้ว แต่ถ้าเขาเรียกแล้วเขาชอบฉันขึ้นมา เฮ้ย มันก็เป็นโอกาส มันก็เป็นสิ่งดีที่ฉันจะได้ร่วมงาน ซึ่งผู้หญิงคนนี้เขาให้โอกาสตัวเอง เขาเปิดโอกาสตัวเอง เขาไม่ปิดกั้นคำจำกัดของใคร เขาก็ได้งานนี้ไป ทุกเรื่องเหมือนกัน คุณเอาไปใช้ได้หมด อย่าปิดกั้นตัวเอง เพราะข้อจำกัดของคนอื่น ถ้าใครมาบอกว่าเฮ้ย น้ำหน้าอย่างแกเนี่ยไม่ได้เดือนละแสนหรอก เป็นไปไม่ได้ จบการศึกษาก็แค่กศนม.6 มาต่อปวส ปริญญาตรีปริญญาโท ไม่มีทาง แกไม่มีทางได้เงินเดือนเดือนละแสนเดือนละล้าน คุณอย่าไปฟังเขา ถ้าคุณฟังเขาก็จบอยู่ตรงนั้น แต่ถ้าคุณสู้ต่อ คุณมีโอกาสได้สิ่งที่คุณต้องการ แต่ถ้าคุณ stop ตามที่เขาบอกไม่มีทางเป็นศูนย์เลย อันเนี้ยครู confirm ครูยืนยัน เพราะครูทำมาแล้ว ครูก็เคยโดนพูดใส่เหมือนกันว่าน้ำหน้าอย่างแกเนี่ยนะ จะได้เงินเดือนเดือนละแสน จะได้เงินเดือนเดือนละล้าน จะได้อยู่บ้านหลังเป็น10ล้าน ไม่มีทาง ครูก็เลยคิดในใจว่าแล้วแกจะได้เห็นว่าฉันทำได้ ครูก็มุมานะแต่นั้นเรื่อยมา มันก็ได้สิ่งที่ครูหวัง ถึงมันจะไม่ได้ 100% อย่างที่ครูคาดหวัง แต่ครูก็สูงกว่าเดิมที่ครูเป็นอยู่ ดังนั้นครูจะบอกคุณว่าอย่าไปฟังข้อจำกัดของใคร ให้คุณทำตามใจของคุณ ทำตามสิ่งที่มันเรียกร้องอยู่ในหัวใจของคุณเนี่ย ให้แสดงออกมาให้ทำออกมาเลย แล้วสิ่งนั้นต้องไม่ทำให้ใครเดือดร้อน สิ่งนั้นต้องไม่ผิดกฎหมาย แล้วสิ่งที่ครูบอกไม่ได้ไปเดือดร้อนใครหรือทำสิ่งผิดกฎหมาย คุณ go ahead เลย ในคลิปนี้ครูจะบอกคุณแค่ว่าอย่าหยุดเพราะข้อจำกัดคนอื่นบอกมา เอาไปใช้ได้ทุกเรื่อง ยังไงก็เรียนรู้เยอะๆเนาะครูก็อยากให้คนทำจัดซื้อเก่งขึ้นทุกคน ทั้งจิตใจทั้ง skill ทักษะครูอยากให้คุณเก่งขึ้นครูอยากให้คุณเป็นแสงสว่างหลายๆดวงประเทศนี้มันจะได้เจริญขึ้นครูก็ขอเป็นแรงบันดาลใจให้คุณแล้วกันเนาะครูทำได้คุณก็ทำได้ขอให้คุณอย่าหยุดสิ่งที่คุณเรียกร้องอยู่ในหัวใจขอให้คุณเอาออกมาขอให้คุณแสดงมันออกมาโอเคยังไงก็เรียนรู้เยอะๆเนาะพัฒนาตัวเองเยอะๆครูก็หวังอยากให้คนทำจัดซื้อเก่งขึ้นทุกคนไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าหน้าที่จัดซื้อคนคุมผู้บริหารเจ้าของบริษัทดูครูอยู่ก็ขอให้เอาทริคเอาเทคนิคไปต่อยอดไปบอกต่อยังไงก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยจากใจ Kruthanya ค่ะ